ซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข คุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะ ก็มีการพูดถึงเรื่องของความกังวล ความห่วงใยของพี่น้องประชาชน กับกรณีที่จะเปิดให้ชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบหลักว่าก็ยังคงต้องจับตาดูกันสำหรับการประชุมศบคชุดใหญ่ โดยเฉพาะมาตรการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเริ่มในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ท่ามกลางข้อห่วงใยจากวงการแพทย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อเสนอที่อยากจะให้ลดช่วงระยะเวลาของการกักตัวจาก สิบสี่ วันเหลือเพียงแค่ เจ็ด วัน ทางคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขย้ำนะคะบอกว่าการลดระยะเวลากักตัวชาวต่างชาติตามมาตรการรองรับการเปิดประเทศ ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขว่าคนไทยต้องรู้สึกปลอดภัย และการควบคุมโรคต้องมีประสิทธิภาพที่อาจจะต้องค่อยๆปฏิบัติกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป เหมือนสมัยที่ล็อกดาวน์และคลายล็อกดาวน์ที่จะมีระยะ หนึ่ง สอง สาม ตามลำดับ การเปิดประเทศก็ต้องทำแบบนี้ด้วยต้องมีความยืดหยุ่นให้มีความเหมาะสมกันกับสถานการณ์ ส่วนความจำเป็นของพรกฉุกเฉินก็ยอมรับนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพรกฉุกเฉินช่วยในการควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี ถือว่าเป็นการช่วยอำนวยความสะดวกในการแก้ไขสถานการณ์ อาทิการพบชาวต่างด้าวผิดกฎหมายลักลอบเข้าเมืองมากฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็ทำให้เราจัดการเรื่องต่างๆได้เร็วขึ้นเด็ดขาด ส่วนปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในเมียนมาเพื่อนบ้านของเราที่ยังคงอยู่ในขั้นวิกฤตเนี่ยนะคะ นอกจากมาตรการเข้มงวดกับบรรดาแรงงานต่างด้าวที่เขาลักลอบเข้าเมืองมาแล้ว คุณผู้ชมคะสิ่งที่นายแพทย์โสภณ เอี่ยมสิริถาวร ผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคได้ฝากไปยังร้านที่จำหน่ายยาแผนปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่มีแรงงานต่างด้าว ถ้าหากสังเกตพบจำนวนแรงงานต่างด้าวที่เขาไม่สบายมาซื้อยาแก้ไข้ยาแก้หวัดเพื่อที่จะรักษาตนเองในจำนวนที่เพิ่มขึ้นมากกว่าปกติเนี่ยอยากจะให้สอบถามรายละเอียดข้อมูลแล้วก็ให้แจ้งไปยังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในพื้นที่เพื่อทำการตรวจสอบและเฝ้าระวังการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ในชุมชนต่อไปนั่นเองค่ะ